สวัสดีครับนักเรียน นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับ เรื่องคุณค่าของงานศิลปะนะครับ คุณค่าของงานศิลปะก็คือศิลปะเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยนะครับจะลงจิตใจหมายถึงว่าเกิดสมาธิเกิดความงามถ่ายทอดความเป็นตัวเอง และนำเสนอความงามนะครับ ครูก็จะมีรูปมาให้ดูและจะคุยให้นักเรียนฟังไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ครูก็ไปเจอมานะครับ ก็คือว่า ในการที่นักเรียน ไม่ใช่โรงเรียนเราหรือโรงเรียนเราก็ไม่รู้นะครับ นะฮะเขียนบนโต๊ะเขียนอะไรกันไป มากมายเนี่ย อันเนี้ยมันเหมือนกับว่า เหมือนเป็นการแสดงออกของนักเรียนนะครับ แต่ว่ามันไม่เหมาะไม่สมนะครับนะดูวันนี้นักเรียนไทย แต่นักเรียนดูนักเรียนต่างประเทศสิครับ ฝีมือดีมากนี่ที่ญี่ปุ่นวาดรูปสวยงาม นะครับวาดที่โต๊ะนักเรียนนะฮะ อันนี้มันแสดงออกถึง ทักษะฝีมือแต่ว่า นักเรียนครับมันไม่เหมาะสมครับเพราะมันไม่ใช่พื้นที่ ที่เราจะไปสร้างงานศิลปะหรือเอางานศิลปะเนี่ยมาแปะไว้ตรงนี้มาวาดไว้ตรงนี้นะครับ มันโต๊ะเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์การสร้างขึ้นมาให้เราใช้ในการ นั่งเรียนหนังสือ นะครับถ้านักเรียนจะมีฝีมือขนาดนี้นะครับ เราก็ควรจะไปวาด ในสถานที่มันเหมาะสมหากระดาษมาวาดหาเฟรมมาวาดหรือซื้อไม้กระดานมาวาดนะครับ บางคนถึงขนาดแกะสลักเป็นรูประเบิดเลยนะครับบนโต๊ะเนี่ยแสดงออกว่าฝีมือนี่ดีมากแต่ว่าใช้ได้ไม่เหมาะสมนะครับ เห็นไหมครับนี่แกะเป็นภาพนูนต่ำเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ นักเรียนเห็นไหมครับว่า มันเกิดความงามความงามจากอะไรจาก วัสดุธรรมชาติแค่เป็นแค่สิ่งแวดล้อมที่ใดที่หนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่ามันก้อนหินเนี่ยปกติก็วางเกะกะทั่วไปแต่ว่า มนุษย์รู้จักคุณค่า เอามาสร้างให้เป็นงานศิลปะเห็นไหมครับ เอามาจัดเรียงให้เกิดความงามนะฮะ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของศิลปะนะครับเรียกว่า land art land art นะครับก็คือศิลปะกับสิ่งแวดล้อมศิลปะที่ใช้สถานที่ในการจัดแสดง งานศิลปะนะครับอันนี้ที่ต่างประเทศทำนะสวยงามครูก็เห็นแล้วก็เลยหยิบมาให้นักเรียนดูนะครับนะครับ เพียงแต่ว่าก้อนหินเท่านั้นเองก้อนหินนั่นเองแล้วก็มาจัดเรียงผ่านกระบวนการคิด เรียนรู้จากองค์ประกอบนำมารังสรรค์ผสมผสาน ให้เกิดความงามนะครับในรูปแบบของธรรมชาตินี่คือ land art นะครับ ส่วนภาพพวกนี้นะครับภาพพวกนี้ครูก็ไปเห็นรูปแบบงานศิลปะที่มี รูปแบบแปลกใหม่เป็นการลวงตาอะไรพวกเนี้ย ครูก็เลยไปเก็บมาให้นักเรียนดูครูเจอมาหลายรูปนะครับนักเรียนลองดูนะฮะ นะครับนี่เป็นงานของ พวก ต่างประเทศทำกัน พวกฝรั่งเห็นไหมครับ มันมองเห็นไกลๆเลยเห็นไหมเห็นเป็นเราคิดว่ามันเป็นน้ำตกแต่จริงๆแล้ว ก็เป็นว่าน้ำตกนะครับแต่สุดท้ายได้มาผสมผสานให้เกิดเป็นคนเป็นนักบวชเป็นอะไรที่แกะสลัก ปราสาทแกะสลักหุบเขาให้เป็นปราสาทนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจก็เลยเก็บมาให้ดูมีเยอะหลายอันนะฮะ นี่ก็เด็ก เล่นตัวต่อกัน ครูจะเปิดให้นักเรียนดูไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็เป็นรูปเด็กนอนอยู่มีต้นสนมีท้องฟ้าแต่เมื่อมองรวมๆแล้วมันก็จะกลายคล้ายๆว่าเป็นอวกาศที่เรามองโลกมนุษย์เรามาจากนอกอวกาศนะครับ นี่เป็นศิลปะที่มันให้ความฉงนสงสัยเกี่ยวกับ การลวงตาการผสมผสานระหว่าง แนวความคิดความเป็นจริงแล้วก็เอาธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อม มาสร้างเป็นงานศิลปะซึ่งมัน ครูเห็นแล้วครูก็รู้สึกว่าโอ้มันสวยมันรู้จักเป็นคนช่างคิด เป็นนักสร้างสรรค์แล้วก็มีฝีมือดีก็เลย ไปเก็บงานพวกนี้มานำเสนอให้นักเรียนดูนะครับ ที่ครูให้นักเรียนดูพวกงานศิลปะเยอะเนี่ยให้นักเรียนได้ซึมซับความงาม ความคิดของผู้สร้างงานศิลปะในการถ่ายทอดออกมาซึ่งมันสร้างเป็นคุณค่าในตัวมันเองของงานศิลปะ เราจะมองเห็นถึง แนวคิดความพยายามทักษะฝีมือหรือว่าอะไรหลายๆอย่าง นะครับ ครูก็จะเปิดให้นักเรียนดูไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ไหมฮะตอนแรกก็ เหมือนกับเด็กกำลังเด็กผู้ใหญ่หลายๆคนเล่นว่าวกัน แต่ว่าวมันก็ ผสมผสานพันกันไปพันกันมาจนกลายเป็นเรือเห็นไหมครับ เขารู้จักคิดมากสวยงามมากครับ อันนี้ก็ม่านต่างๆที่ขาด กลายเป็นรูปตึกรูปอะไร นะครับ อันนี้ก็เป็นก้อนเมฆก็กลายเป็น อะไรเนี่ยผีหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ครูก็จะเปิดให้เรียนดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ นะฮะครูไปเจอมาหลายรูปแล้วมันสวยงามมากนะครับสวยงามจริง ครูก็เลยอยากจะให้นักเรียนดูนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งอันนี้ครูว่ามันก็ว่าน่าสนใจนะครับคือว่าทางด้านซ้ายนี่คือรูปนี้ครับ เป็นรูปเขียนคือเป็นรูปวาดนะเป็นรูปวาดยุคคลาสสิก คือเป็นยุคในสมัยโบราณเป็นคน แสดงออกอารมณ์ ของการโหดร้ายทารุณแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วก็มีคน เอารูปพวกนี้มาเขาเรียกว่า recover ก็คือว่าเอามาเลียนแบบโดยเอาคนจริงๆมาจัดฉากจัดอะไรให้เหมือนภาพวาดนะครับครูก็ไปเจอมา 4-5 รูปเยอะอยู่ก็ครูก็เลยมาให้นักเรียนดูซึ่งมันน่าสนใจนะครับ อย่างรูปบนเนี่ยเป็น ซัลวาดอร์ดาลีนะครับอันนี้เป็นรูปวาดจริงๆ แล้วคนก็เอามา ทำล้ออาจจะเป็นล้อเลียนให้ตลกตลกโปกฮานะครับแต่ว่ามันก็ น่าสนใจดีครูเลยเก็บมาให้นักเรียนดู ทางซ้ายนี่จะเป็นรูปจริงนะครับ ส่วนทางขวานี่จะเป็นรูปถ่ายทำขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ บางรูปก็สวยงามมากเลยเห็นไหมครับ นี่ก็สวยเลียนแบบได้เหมือนเลย สวยมาก นะฮะ นี่รูปนี้รูปคลาสสิกทางซ้ายมือนักเรียนน่าจะรู้นะครับเดี๋ยวครูทวนให้อีกครั้งหนึ่งก็คือ โมนาลิซานะครับวาดโดยใคร เราเรียนกันไปแล้วก็คือ เลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับศิลปินชาวฝรั่งเศสอันนี้ก็เขาก็หาคนหน้าตาคล้ายๆกันมาเซตมาถ่ายภาพมาเป็นเลียนแบบรูปโมนาลิซานะฮะ อันนี้ก็เป็นงานของ พาโบลปิกัสโซนะครับทางซ้ายมือรูปวาดของพาโบลปิกัสโซนะครับ เป็นการบิดเบี้ยวรูปทรงของหน้ามนุษย์อะไรพวกเนี้ย นะฮะแล้วก็มีคนก็มาเลียนแบบ รูปนี้ก็สวยเนี่ย นี่นะครับ นี่ก็ปิกัสโซอีกรูปหนึ่งนะครับปิกัสโซ คือหลังจากไอ้เราสร้างงานศิลปะไปแล้วเนี่ยมันเมื่อมันมีคุณค่าในตัวมันเองเนี่ย คือหนึ่งเลยคุณค่าทางด้านจิตใจสำหรับเราสำหรับผู้ชมนะครับ นอกจากพอมันสร้างคุณค่าแล้วมันก็จะมีมูลค่าตามมาอย่างเช่นงานศิลปะต่างๆในยุคสมัยคลาสสิกหรือว่ายุคสมัยใหม่อย่างเช่น ของคนไทยก็ งานท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์หรืองานของ อาจารย์ถวัลย์ดัชนี พอมันมีคุณค่ามากพอเนี่ยมันก็จะเกิดมูลค่าขึ้นมาพวกนี้พอมีมูลค่าเนี่ยมันจะแพงมากนะครับอย่างงานอาจารย์เฉลิมชัยก็ขายในระดับ5 ล้าน 10 ล้านอาจารย์ เป็นแค่รูปวาดนะครับแล้วก็งานอาจารย์ ถวัลย์นี่ก็ขายกัน 20-30 ล้านนะครับครูก็เลยไปเก็บมาให้ดูว่างานศิลปะบางทีมันถึงจุดของมันแล้วคนก็ซื้อกันได้นะอย่างภาพอันนี้นะครับของ ของเบอร์เน็ตนิวแมนเนี่ยฮะเป็นศิลปินชาวอเมริกัน ประมูลล่าสุดไม่น่าเชื่อปี 2012 นะครับ เมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้ว รูปนี้นักเรียนดู มูลค่า 1,300 ล้านบาทเห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นรูปแนวใหม่และ นะครับ รูปนี้เนี่ย Royal Red and Blue เนี่ย Mark Rothko เนี่ยครับ 2,300 ล้านบาทนะครับ อันนี้ครูให้ดูเฉยๆว่าพอศิลปะเนี่ยพอมันมีคุณค่า แล้วมันก็จะมีมูลค่าขึ้นมานะครับครูจะเรียงให้ดูว่ามันแพงไปเรื่อยๆนะ เบนเน็ตนิวแมนอีกแล้วคนเดิมจากคนแรกกับคนที่3เนี่ยคนเดียวกัน 2,600 ล้านบาท ขีดเส้นแค่2เส้นเอง แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนสร้างงานศิลปะจนเป็นที่ยอมรับไปแล้ว ก็มันเหมือนกับเป็นลายเส้นลายเซ็นขายมูลค่าในตัวของศิลปินด้วยนะครับ และอันนี้อย่างที่ครูเคยอธิบายให้ฟังว่า ล่าสุดแจ็คสันพอลล็อกนักเรียนคงจำได้ที่ครูบอกว่า สลัดสีลงไปสลัดสีลงมาในงานนะครับณปัจจุบันนี้มูลค่างานเขาเนี่ยก็ยังสูงสุดทำลายสถิติโลกอยู่ครับ ชิ้นนี้นะครับ ขายไปที่ 4,300 ล้านบาทนะครับ นักเรียนครับครูจะสรุปให้ฟังว่า คุณค่าของศิลปะเนี่ยอันดับแรกเลย มันบำรุงรักษาดูแลจิตใจ สร้างสุนทรียภาพ สร้างให้เกิดความงามทำให้เกิดการผ่อนคลายมีความสุข พอมันคนมีความสุขแล้วมันสะเทือนจิตใจมันสวยงามแล้วมันน่าสะสมเนี่ยคนที่มีกำลังแล้ว แล้วก็เห็นถึงสุนทรียภาพสะสมงานเนี่ยก็จะสร้างมูลค่าให้กับงานศิลปะขึ้นมาก็คือโดยการซื้อ เอามาสะสม เพื่อจะเป็นสมบัติส่วนตัวอะไรพวกนี้ครับมันเป็นการสร้างรสนิยมหมายถึงว่า เฮ้ย เราไม่ได้รวยอย่างเดียวนะเรายังเป็นผู้มีรสนิยมด้วยเราสะสมของดีของแพงอะไรไว้ มันก็เป็นทำนองนั้นนะครับ นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วครูอยากให้นักเรียนเนี่ย รู้จักคุณค่าของศิลปะทางด้านจิตใจ เวลาเราสร้างงานศิลปะไม่ใช่ว่าครูสั่งวิชางานศิลปะ ให้ทำเรื่องเส้นโอ้ปวดหัวไม่อยากจะทำมันไม่ใช่เราต้องแบบ หาแรงบันดาลใจทำโดยที่เรามีความสุขกับงานต้องการแสดงออกต้องการโชว์เพื่อนว่าเราทำสวยแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ นะฮะนักเรียนก็ครูก็ฝากเรื่องคุณค่าของงานศิลปะไว้เท่านี้นะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพนะครับนักเรียนไม่จำเป็นก็ ไม่ควรจะออกไปไหนนะครับอยู่กับบ้านถ้าเกิดจำเป็นก็จริงๆก็ออกนะครับดูแลสุขภาพครับนักเรียนทุกคนครับ สวัสดีครับ